เรื่องที่หนึ่งเนี่ย มันเหมือนว่าประมาณ feel
จะไปเรื่อยดีเดี๋ยวมันไปเรื่อย
ว่าคนแก่
ฟังธรรมะธัมโมมั่งดิ
คนแก่
เออ
คนแก่กับยายอ่ะเขาไปซื้อของ
อืม
แล้วแต่คนแก่เดินไม่ไหวเขาลืมไม้เท้าเด็กข้างๆเราบอกว่า
อืมเออ
เอ้ยลุง ไม้เท้าทำไมไม่ใช้เราลุงบอกไม่อะเด็กบอกลุง ใช้ดิ
รู้
ลุงใช้ดิเด็กก็บอกว่าไม่อะเฮ้ยลุงก็บอกไม่อะ
เออ
เด็กบอกทำไมอะเรื่องของกูไม่ต้องยุ่งแน่
อืมเป็นเรื่องของเขาใช่ไหม
เรื่องของเขาอะดิ
เออแล้วไงต่อ
ฟาร์ม
ไงต่อไงต่อ
เรื่องเรื่องที่สอง เออเหมือนคนขายขนมครกเขาขายขนมครกอยู่แล้วเขาใช้มือแบบ มือแบบมือหยอดแต่จริงๆ
หยอดหยอด
อืม
มันต้องใช้ช้อน
ใช่
ช้อน
หยอด
เออได้เลยเออ
เด็กก็บอกว่า เออยายทำไมไม่ใช้ช้อนหยอดแล้วมือมันสกปรกแล้วมันร้อนยาย
อืม
อืม
บอกไม่เอาเด็กก็บอกเอ้ยยายใช้ช้อนดิยายบอกไม่ต้องยุ่งเรื่องของกู
อ่ะ
เออ
ไปดูที่น่ะ
โอ้โหแล้วมีสี่เรื่องเรื่องที่สี่
ไออีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
เอ้ยบ้าเรื่องที่สามอ่ะ
สาม
เรื่องที่สี่
สาม
สาม
เรื่องของกูไม่ต้องยุ่งแน่
น่า
เฮ้ยเบาๆ
โอ้ย
เมา
คนเขาเล่นกันเยอะ แกก็เล่นให้
สำราญใจกันทุกคน นอนคนเดียวกันใช่ไหม นอนกันแยกห้องครับ
นอน
ทำไมพี่พีอาร์เอฟหล่อจังเลยคะนี่ปากหวาน ทำไมเสียงน้องใหญ่กว่าเพื่อน ทำไมนี่ เหมือนเสียงในฟิล์ม สามห้าห้า หล่อค่ะ เฮ้อโอปอลเฮ้อ โอปอตัดคลิปไปเลยทำอยู่ไหนทำงานได้แม่บอก อากาศดีไหมคะถือว่าโอเคเลยครับ เย็นอุ่นไม่เย็นมากนะกำลังแบบ
ยี่สิบเก้าเอ้ยสิบเก้ายี่สิบ โดยประมาณ
อืม หนาวไหมไม่หนาวครับ ปีใหม่ให้ญาติญาติทมนะฮะ อาจจะทมปีใหม่มีความสุขมากนะครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอ่ะอย่าลืมซื้อของฝากให้แม่นะโอ้โห เพียบเลยต้องซื้อเพียบอะไรอย่างงี้ ให้ช่วย ขำไม่ซัน ไม่เป็นไรครับพักพักผมขำก็ช่วยกันขำอยู่ พักก่อนพักก่อน ชอบทานอะไรมามาเก๊ายังไม่เจอเลยถูกใจมากเลยครับ พ่อฝากความคิดถึง อะคริสถึงด้วย เที่ยวสนุกนะครับ อย่ามัว อย่าทุอย่าหิ้วหมวยกลับมานะนี่ แล้วร้องเพลงสตริงเพราะมากขอบคุณนะครับ
โอ้ย
ทัน อยากไปถึงไว้สองเร็วๆจัง
วันเกิดไง
สวัสดีครับปรี อืม ไม่ใช่วันเกิดเลย ไปในเมืองสวยดีครับผมน้องฟอร์มไม่เข้ากล้องเลย มันเป็นอย่างนั้นล่ะ กลับวันไหนลูก
วันที่สองเลย
พี่ที่อ่านเสียงใหญ่เวอร์ไม่สบายนะ ทุกคนต้องไม่ต้องมาสนใจเสียงฉันหรอก ฟังฉันเล่าเรื่องฟังอะไรฉันไป ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ แน่นอนครับ ถ้าใจเราสะอาดไม่ต้องอาบก็ได้น้ำอ่ะ
คุณดาวคนเหนือเขาหลับปะ
หลับดิ
ใช่ไหม
อืมหลับ เปียแล้วไม่ค่อยได้นอนเดี๋ยวเราก็นอนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำแล้ว
หืม
ฮะ พี่ร้านเห็นนางรำข้างหลังไหมคะอ๋อที่นี่ไม่มีนางรำครับมีแต่พวกแบบเล่นงิ้ว
ไอ้ซันเปล่าซันเป็นลิเก
ให้เขาพัก
ไม่ยอมไปหาหมอใช่ไหมไม่ไปไม่ไปครับ นอนเลยไม่ต้องอาบงั้นโอ้โหน้องฟองเข้ากล้องด้วย
ครับ
เขาเข้าอยู่ครับคุณแม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ครับเออเขาไม่ได้ไปไหนเลยครับ หนาวมากไหมครับไม่หนาวเลยครับกำลังเย็นๆสบายๆมาเก๊ามีอะไรให้เที่ยวครับ มีมาเก๊าเนี่ยนะครับให้เที่ยว มาเก๊ามีอะไรอร่อยมั่งคะขอพิกัด ชี้พิกัดทีค่ะอ๋อ
นี่ไงร้านมันนี้ไง
ร้านเอ่อ
อ่าเชียงราย
ร้านเชียงราย แต่เป็นอาหารไทยไง
เชียงรายสไตล์
คุณเดือนนอนหรือยังคะน่าจะนอนแล้วครับอยู่คนละห้องกัน R R S F ย่อมาจากอะไรคะเอ่อ แลนซันฟอร์มครับ พรุ่งนี้ไปไหน กันคะ
พรุ่งนี้ต้องถามเมื่อวาน
ไปโบสถ์เก่า
จะไปไหนต้องถามเมื่อวานพรุ่งนี้
เมื่อวานเราดูสวยดีไง Hi Ryan นี่ Hello ไปเลี้ยงไปเสี่ยงโชคกันบ้างไหมคะ ไม่เลยครับเดินกันก็ขาขวิดแล้วครับวันเดินสองกิโลครึ่งชั่วโมงโอ้ตายตาย
อะไรนะ
เอาซาลาเปามาเผื่อด้วยเอาต้องอุ่นนะครับย่าหนูชอบพี่มาก แต่พี่ซันหล่อค่ะหนูชอบ เอาเลยนี่ ทักไอจีเข้าไปสิ
นั่น
ตื่นกี่โมงพอนอเขาเหมือนเขานัดสิบเอ็ดโมงมั้งนะเพื่อน
ฟิลเตอร์นะ
ฟิกเกอร์เหรอเขียนอะไรอ่ะ ฝากพ่อ ฝากห่อส้มตำกลับมาด้วยนะครับอ๋อคุณแม่ไปซื้อที่ปากซอยบ้านแถวบ้านคุณแม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วเพราะว่าไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนน่ะ พี่ซันหน้าเกาเวอร์เกาจิ้ง
พี่ พี่ พี่เพีย
เก่าจิ้งเมืองไทย
พี่เพียซ่อนๆอยากอ้อนใครสักคนนะครับ
เสียงแฮบ
อืมเสียงแหบเสียงแหบนะ
แล้วหนูไม่ค่อยได้นอนนะ
ไอ้ลูกอมลูกอมมาอยู่ไหนบัดนะไม่อมหน่อยที่นะ
กินหมดแล
มีนายพ้ลเบิ้มมาแอบดูเลยอันด้วยครับ
ว
นายพลเบิ้ม
ในคนเบิ่มไง
นายพลเบิ้มมาเหรอ
ดังอยู่ในซอย
ซันหน้าเด็กมากงงก็ยังเด็กอยู่นะเพื่อน
ตัดผมปะ
เออตัดผมตัดผม
ตัดผมมา
นอนคนเดียวระวังนะ นี่เขาบอกว่าคนที่เกาใจเรา เธอ
ขอบคุณครับ
แล้วเสียงอู้อี้นะลูกยังมีน้ำมูกนิดหน่อยครับโอ้โหพี่ซันหวานเจี๊ยบ นอนอะไรตอนนี้กี่โมงแล้ว เวลาเท่ากันไหมไม่ครับของผมนำไปชั่วโมงหนึ่ง สวัสดีนะครับ มาอ้อนแม่อังมาซัน นี่แม่ฉันเข้ามาผีมาแล้ว
ไหน
แม่ฉันเว้นมา
เล่นไอจีด้วยเหรอ
เออแม่เล่นไอจีนะเว้ยทันสมัย
เฮ้ยไอ้ขึ้นมา
กลับบ้านมาต้องกินกะเพราแน่นอน ชิปได้ไหมอย่าชิปเลยครับ เลอันแม่มาใช่ตอนนั้นย่าร้องไห้เลยได้เจอพี่บอกว่าเลอันเก่งมากขอบคุณนะครับ
แม่อังเที่ยวไหนเที่ยวพัทยาเหรอครับ
อันนี่ไม่อ้อยไม่อ้อยไม่อ้อยพิมพ์พิมพ์ผิดถูกๆแยะ ไปมาเก๊า ทาวเวอร์ยังครับไม่ครับ ตอนนี้ที่ไทยน่าจะสามทุ่มครึ่งเองมั้ง ได้มาพบคนงาม แวบก่อนมานอนมากับพี่นนท์
ฮะ
พี่นนท์ มีนนท์นะ พี่อั้นอยู่ไหนคะ เมื่อคืนก่อนหนูฝันถึงพี่ด้วยค่ะฝันว่าพี่บินได้ นั่นแหละถือว่าหนูว่าฝันดีแล้วก็ฝันเด่นเดี๋ยวพี่แทงหวยให้ ระวังกระเป๋านะลูกเดี๋ยวสะพายข้างหลังนี่เห็นไหมเหมือนฉันบอกรักกันดีใช่ไหมคะสามคนนี้ ไม่ค่อยนะครับไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่ แม่คิดถึงแล้วขอเพลงจูบมัดจำใช่ไหมแม่จ๋า สวัสดีครับสองหนุ่ม
แม่โอนแสนห้าขอเพลงเมื่อกี้
แม่โอนแสนห้า หืม
จบมาจำ
เออตาเขาไม่ได้พิมพ์มาเลย
ไม่เดือนหลับแน่เดี๋ยวลองดูสิ
หลับไปแล้วก็ปล่อยเขาเถอะเขาแก่แล้ว ซันหล่อขึ้นนะนี่ผอผอ
ขอบคุณครับ
ผอ เอฟ ซี ฉัน
ขอบคุณครับ
บอกเลขห้องได้ไหมคะ จะซื้อลอตเตอรี่
สี่สามสี่ศูนย์สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์ สี่สามศูนย์ ดูแลดีนะครับลงกระเป๋าสตางค์ได้เลยครับอยากให้คิ้วอยากได้คิ้วน้องอั้นซื้อต่อไม่ละขายไม่แพง ที่มาเก๊าหนาวไหมครับพี่อั้นตอนนี้ ที่หนานจริงหนาวมาก แล้วมีหนานปลอมบ้านหนานปลอม พี่ฟอร์มนอนอยู่หนูอั้นเนี่ยเขานอนอยู่เนี่ยครับ วันนี้ถูกหวยกันไหมครับเนี่ยแปดเก้าป่ะ หวยแปดเก้าวันนี้ โดนกันยับเลยสิท่า น้องฟอร์มหายไปไหนแล้วน้องฟอร์มมาเร็วที่เนี่ยเขาคิดถึงเนี่ยโอ้ย เอาน้องฟอร์มกลับเป็นจังครับประดิษฐ์สามทีลูก
ครับสวัสดีครับ
พาไปแช่อ่างด้วย กลับไทยวันไหนคะวันที่สองครับ แต่ไม่มีใครทำให้ฉันนั้นรู้สึกดีเท่าหวยกินนะครับขอให้โชคดีครับ ยับเลยพี่พอหนูซื้อหกเก้าออกแปดเก้าช็อตฟิลเลยค่ะ อันเสียขึ้นจมูกหายดียังครับยังไม่หายครับ พี่รวยฮ่า จะได้ จะให้มาเล่นลพบุรีอีกนะคะอ๋อขอบคุณนะครับมีโอกาสนะฮะขอบคุณครับพี่ตัดผมทรงอะไรครับไม่ได้ตัดมาเดือนกว่าแล้วครับถูกใจ ห้าห้าห้าเลยซื้อห้าสี่สี่เลยซื้อเลยห้าบาท อากาศหนาวไหมอากาศดีครับไม่ได้หนาวมากนะฮะกำลังเย็นๆ วันที่สามมคมนครสวรรค์เหรอครับ ใช่ไหมล่ะผมจำไม่ได้อ่ะ คุณฟอร์มน่ารักนะครับบอกคุณฟอร์มน่ารักอ่า
ขอบคุณครับ
พี่อั้นขออะไรได้ไหม ขออะไรล่ะ
ขอตังค์
พี่ฟอร์มไม่คุยบ้างเลย
หืม
ก็นี่มันไลฟ์ฉัน
เออ
<laughs> มาร้อยเอ็ดเมื่อไหร่ครับพี่ฟอร์มอ๋อของเราเอง
ฮะ
มาร้อยเอ็ดเมื่อไหร่เขาถาม
ใคร
พี่อะ
วันที่สี่กุมภา ไม่รู้จริงว่าไม่รู้พี่พูดมัน <laughs> พี่ก็ไม่รู้ไปทำไมเหมือนกัน
นี่พี่โตโต้นี่เขาพี่โตโต้เขามาเลยไลฟ์เนี่ยเขาบอกว่า น้องซันทำไมเสียงแหบอย่างนี้ล่ะโตโต้
นี่
ฉันพูดแทนเขา กลับได้แล้วมั้งคิดถึง นี่ แม่ตุ๊กโดนไปหลายตังเลยรู้ไหมรู้งี้เก็บเงินมาให้อันดีกว่าที่มาสนุกนะครับน้องๆขอบคุณครับพี่โต้
ขอบคุณครับ
มาด้วยกันไหมมาเที่ยวกันไหม
ใช่ครับเลี้ยงข้าวด้วยครับ
เลี้ยงข้าวด้วยนะน้องซันเขาบอกพี่โตโต้น่ารัก
มาเก๊าพี่โต้น่าจะไปที่ไหนไปเกาหลีญี่ปุ่น
แต่เห็นเขาลงอยู่นะ
อืมใช่
ไปเที่ยวไหนมาพี่ กลับเร็วไม่อังนอนคิดถึงแล้วเมื่อไหร่วันที่ยี่สิบสองโอ้โห วันที่สองยังไม่ถึงเลยไปวันยี่สิบสองตอนแรก รอบนี้รอบที่งานบวช งานบวชลพบุรีน่ารักมาก จากใจเจ้าภาพขอบพระคุณมากครับ
หน้ากากทีเล็กร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่นานพอให้ลืมเสียที เดี๋ยวทำงี้นะพี่บาปกรรม สิบสามมกราไปหาอันที่ วัดเขมา อ๋อพี่โตเข้าไปนี่มาเกาหลี อยู่แถวเมียงดงครับ นี่เดี๋ยวน้องฟองเขาตามไปเขาบอกว่าอยากร้องเพลงคู่กับพี่โต มึงเป็นอะไรอ่ะ อ๋อเออใช่พี่โต้พี่ฟอร์มเขาบอกว่าอยากร้องเพลงคู่กับพี่โต้อ่ะ ทำไมเสียงแปลกๆไม่แปลกครับไม่สบาย
รั่วจัด
ฮะ
รั่วจัดอันแม่งรั่วจัด
ดีดีดี หนาวไหมจ๊ะ ไม่หนาวเลยจ้ะ สารเดินแก้ผ้ามันเข้าไลฟ์เนี่ย
ไม่ได้แก้ปกติ
โอ้โห
บ้าไม่แก้
ไปแก้ได้ไงเดินตูดขาวเลยเมื่อกี้ โอ้โหจังมาก กินแอปเปิ้ลอีกแล้ว ไอ้ซันเอาผ้ามาคุมดีๆดิ
บ้าไม่เป็นไร
ขอให้ลูกชายทั้งสามคนอยู่ด้วยกันน่ารักค่ะ จะนอนกี่โมงครับท่าทางไม่ง่วงอ๋อไม่มีง่วงครับพวกผม นี่ผมไม่ได้นอนกัน โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงละ อ๋อเสียงไลฟ์แปลกๆเอาทุกคนคุยเรื่องอื่นไหมครับเนี่ยผมเป็นหวัดเฉยๆครับ ขาขาวเนี่ยเขาบอกเนี่ยซัน ขาขาวสาวลำซิ่ง
ขอบคุณครับ
เอาจริงซันขาเรียวกว่าฉันอีกนะ เมื่อไหร่จะหายเป็นนานมากเป็นนานจริงครับขาขาว ไอ้ซันเต้นโชว์เลยไปเขาโฟกัสขาเนี่ย ขาขาวขาวก็พอไหวนะซัน
Good time ในวันที่ฉันมีเธอ โอ้ baby
ขอเถิดขอให้พี่
good time
Happy New Year ย่าทวนหนูหน่อยอ๋อย่าทวนสุขสันต์สุขสันต์วันปีใหม่นะครับมีความสุขมากๆครับ เซ็กซี่อะ ผนังห้องขาวมาก ซันนี่ไลฟ์นี่คน คนผู้ใหญ่อยู่เยอะ เขาบอกน้องฟอร์มร้องหมอลำให้แม่ฟังหน่อยลูก
จริงไหมเนี่ย
จริงเนี่ยกุหลาบแดงกำลังอ้ากำลังบานนะเขาบอก อืม มันใหญ่รู้ปะ มันเอาอะไรใส่มันมองไอ้องุ่นนะว่ามันกับองุ่นว่ามันแข็งแข็งวะ ฮะซัน
เออมันเดี๋ยวนี้นะแพงนะ
มันไม่คายทิ้งก่อน
แม่
ไม่ก็คือประเด็นอะ
น่าจะไม่รู้มันแตกในปากเลยมันแข็งแข็งอะ
แล้วประเด็นคือครีมอะ หอมที่เนี่ย ลูกน่ารักมากเลย แกไม่อาบน้ำไหมอาบเลย
เอาดิ
ว่าผู้ใดเอาสีฝากลมมา
ขโมยอีกแล้ว
ขโมยเลยวะ
นี่
ขโมยอะไร
ดี
เมื่อกี้มีอะไรนะองุ่นวะมันแตกเหมือนเหมือนกระเบื้องเลยอะ
อยู่นู่นริมสุดริมสุดริมสุด ขโมยแล้วเพื่อนเองอะ
อันไปไหนแล้วไปคายองุ่นทิ้งครับ ไม่อร่อยหรออร่อยครับแต่มันมีอะไรแข็งๆไม่รู้ขี้เกียจต้องมานั่งหาอะไรขี้เกียจขี้เกียจแบบล้วง คายทิ้งเลยจบๆ ปิดไรละ เนาะ
จะรีบไปไหนอะ
ดูถามนี่นะ
รีบไปไหน นอนคนเดียวอะ นอนคนเดียวรีบไปไหน นอนคนเดียวรีบไปไหนและอ้าน มีพิรุธปะเนี่ย
แบตจะหมด
มีพิรุธหรือเปล่า
<laughs>
ทุกคนครับและอันรีบอะ
บอกซันหยุดเดินดิแม่เป็นหัว ยิ้มหวานตัดขาหน่อยค่ะ เห็นไหม คนเขาสงสัยเนี่ย
ว่า
ว่าไปไหน
ฉันก็อยากรู้ว่าเธอจะไปไหน
จะไปอาบน้ำ
อ๋อ รีบอะ หน้าเลี้ยวนะ
อืม หน้าเรียวสิหมอฉีดให้เต็มกราฟเลยอะ
ใส
ดีแล้วล่ะ
หล่อขึ้นนะ
อืม ไม่ต้องพูดเยอะ
หล่อขึ้นมาก
น้องซันเซซี่ไปไหนลูก น้องฟอร์มหายไปไหนคะเอามาอีกแล้ว ขอเพลงน้ำตาแตกในหน่อยครับอ่ะสองคนเอาดิ อ่ะน้ำตาแตกในดิ
น้ำตาพี่แตกใน ช้ำใจที่น้องมาบอกลา ไป
ทิ้งพี่น้องไม่ว่า
โอ้ย โอ้ย โอ
พู้ดจาดูช่างง่ายได้
ย
น้ำตา
มึงไม่ต้องร้องจริงปะ
พี่แตก น้อง
อืม
อืมฟิวร้องเพลงไม่ไหวแล้วครับทุกคน
นาวเหรอลูกอ๋อไม่นาวครับ พี่ฟอร์มนอนแล้วปะคะนี่ไงนั่งนั่งอยู่เนี่ย
อ๋อหมายถึงว่านอนแล้วลุกขึ้นมาไง
เฮ้ยอย่าขัดศรัทธา
อ๋อโอเค
พี่จะไม่ขัดศรัทธา ช่างมันเถิดนาชาตินี้ หิว กระเป๋าก้าวลงบันได ทำดีๆสิ ฟอร์มสอนเลยอันร้องลิเกสักท่อนหน่อยครับ
ใคร <laughs> สับสน ใช่ป่ะ
แต่ฟอร์มจริงๆ
ซันป่ะครับซันเป็นลิเก
ฟอร์มฟอร์ม
เขาจะให้ฟอร์มสอนเฮ้ย
หึ
เขาจะให้ฟอร์มสอน
ครูผมอยู่นี่ผมจะไปสอน
พี่ซันจุ๊บพี่อันหน่อย
จุบทุกคนด้วยที่เข้ามา
พี่ซันง่วงแล้ว ร้องหิวนึกว่าร้องหิว น้องซันนี่ซนจริงๆ พรุ่งนี้ไปเคาน์ดาวน์ตรงจุดไหนของมาเก๊า เขาว่าจะให้เราไปดูพลุป่ะ
ผุผุ
ใช่ไหมไปดูพลุครับแถวไหนวะพี่
เออ
ไอ้ตึกอะไรนะ
พี่ไม่แน่ใจ
ตึกอะไรนะพี่หนูลืม
เขาบอกยัง
นี่ไงที่เขาพูดนั้นอะ
ลอนดอน
ไม่ ไม่ใช่มีชื่อหนึ่งหัวหนูแต่ค่อยๆว่ากัน พี่ๆห้องนี้เฮฮาสุดๆสามหนุ่มคิดถึงใครที่เมืองไทยบ้างครับ ครอบครัวครับนะเพื่อน ใช่ไหมพี่เพลงกุมภาพันธ์ถ้าชีวิตฉันต้องขาดเธอไป จะเป็น ยังไง ชีวิตคงไร้ความหมายและเหมือนไร้พลัง ร่างกายที่เคยอดทน ก็คงไม่มีกำลัง เออเขาบอกว่าตื่นกี่โมงพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงมั้งออกอะสักตื่นสักสิบโมงไม่น่าถึงหรอกถ้านอนมาก็ตื่นตั้งแปดโมงเก้าโมง ฟอร์มน่ารักเขาบอกนี่
ขอบคุณนะครับ
ยอมรับว่าหลงยอมรับว่าผมคลั่งไคล้
เขาดาวพรุ่งนี้แต่ วันนี้คิดถึงน้องฮิว
หวานเจี๊ยบ <laughs>
<laughs> คืนข้ามปีฟอร์มแล้วคืนข้ามปีที่เขาบอก
ลองไงนะ
อยากมีคนพิเศษ
อยู่ในคืนพิเศษ
ทำไมถึงอันแปลกอีกเลย เป็นหวัดครับผม
ตอบแบบสั้นเลยที่เล่นมุกอะ
ฮะ อ๋อเป็นหวัดครับ ตึกมาเก๊าทาวเวอร์ปะครับไม่รู้เลยครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนอะชื่อนี้ไม่ใช่เนอะ
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวอีกแล้ว น้ำท่วมหลังเป็ดนี่เจ้าของมานี่ มันแอคโควะซัน เปิดแล้วเปิดเปิดอะไรดิ เขาบอกเสียงฉันแอคโค
อืม
อ๋อเขาไอ้นี่เขาชมมาดิ
เสียงอะไรขอขอขอเพลงจีนเขาบอกขอเพลงจีน
เสียงสด
เสียงแช่ชัง
ยาซาซือมามา
ปกตินี่
เจ้าซื้อเจ้าเทีย
วางกีมเลงร้องเพลงให้เจ้าฟัง
รับเลยรับรับคำขอเลย
ไม่รับ
จะดูเป็นไงแป๊บเดียว
ดูสินะมันกระตุก ส่งคลิปพูให้ปาดูด้วยนะครับจัดไปฮะอันไปอาบน้ำเฮ้อะหนาว ของแพงหรือเปล่ายังไม่ได้ช้อปปิ้งกันเลยครับกูทามไปเลยค่ะหนึ่งแสนวิวแล้วไปต่อค่ะ กูทามเวลาที่ฉันมีเธอ Oh baby good time good time ที่มีเธออยู่ข้างๆ
พี่ขอแล้วไงว่าอย่าร้องเพลงพี่ ขอเองคนเดียวเนี่ย พี่ท้อเวลาเองร้องเสร็จ
พี่อยากเปลี่ยน
คิดว่ายังช้อปปิ้งอะไรก็คงจะเป็นเสื้อผ้า นะฮะ ขอหนึ่งคลิปไม่ต้องมาขอหนึ่งคลิป ต้าฟอร์ม คอมเมนต์โนต้าฟอร์มอะ
อืม
ต้าฟอร์ม ขอให้สนุกนะครับ อ่า แดดลมใต้ปีกโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ วอเสียงนี้คิดถึงนะครับ ไปแล้วไปดีกว่า ยิ้มหวานก่อนนอน โอ้ดีงามเลย
ตรงปะ
ฮะ
ตรงเหรอไม่ใช่
ใคร
ไม่เหมือน
อืมไม่ได้เลย
ใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้เลย ไม่เหมือนไม่เหมือน ของก๊อฟ น้องซันบอกฝันดีก่อนอ่ะมา อ่ะทุกคนบอกฝันปีใหม่ว่ากันมาเร็ว นี่ทำงี้เดี๋ยว ผู้ใหญ่เขาไม่เอ็นดูนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับฉัน
เขาบอกเสียงเครือลูกแอมหนึ่งที
<coughs> ขอให้มีความสุขมากๆพบแต่สิ่งดีๆหมดทุกข์หมดโศก
ลูกค้าเข้าร้าน
เอ่อ โชคลาภร่ำรวยแล้วก็รักพวกเราในปีหน้าตลอดไปนะครับ แล้วก็รอดูผลงานใหม่ๆของลูกๆทั้งสามคนนะคร
ครั
บั
บ
ไรอัน
พี่ชาย
ขอให้เป็นคืนที่ทุกๆคนฝันดีแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆคน อีกเช่นกันนะครับ
ครับผมปีใหม่ปีนี้นะครับขอให้เจอคนที่ดีขอให้เจอคนที่รักฉันจริง ดอกร้องเพลงปีใหม่ปีนี้นะครับมีความสุขมากทุกๆคนนะครับเรื่องไหนไม่ดีทิ้งไว้ปีนี้เริ่มต้นใหม่ปีหน้านะฮะขอให้มีสิ่งดีเข้ามามีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับรักทุกคนนะครับและให้ทุกคนรักเราสามคนเป็นนานๆด้วยนะครับ
ไปไลฟ์ต่อในเฟซด้วยเองอะ
อาร์เอส เอส ไม่ต้องพูดมาก จะจบอยู่แล้วเนี่ย
ก็ไปไลฟ์
ถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้
รักพวกเรามากๆ
รักพวกเรามากๆรักน้อยๆรักนานๆนะครับเดี๋ยวมีเพลงใหม่มาให้ทุกคนรอเต้นด้วยนะครับเพราะว่าเพลงใหม่ยังแก้อยู่นะครับหลายรอบแล้ว นะครับรอรอ
ไปไลฟ์ในเฟซ
ไม่ไลฟ์แล้ว
ไลฟ์ในเฟซสวัสดีแม่แม่
รักทั้งสามคนนะครับนี่แม่แม่เขานี่น่ารักกันทุกคนเลยรักเรา
สวัสดีแม่
นี่มันพูดทำไมเนี่ย
ปีใหม่ปีใหม่
ไม่ต้องมาปีใหม่
เป็นไลฟ์ในเฟซเลย
เอาหมอนทุบหน้าให้หน่อยมาหมอนอยู่ไหนเอ้ยนี่อันนี้รัก นี่ พี่ขนบิง พักผ่อนฝันดีนะครับทุกๆคนครับ
เอามานี่
พกมาเองนะ
ฮะ
พกมาเอง
เขาให้ไง
ใคร
เขาให้มาเนี่ยตอนนี้เขาเอา
เอาผลไม้มาให้อ่ะ
ผลไม้มาให้อ่ะ
เอาเหรอ
อืมใช่
เป็นกล้องเลย
เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วจะไปแช่อ่างจากกุชชี่
เอ้ยใครเปิดไฟ
ซันแล้วจะไปเล่นทำไมล่ะ
อ๋ออ๋อโอเค
มันหมุนได้วะหมุนได้หมุนดิ นั่นไง
อ๋อไฟอ่านหนังสือ
คิดถูกด้วยโอ้โห
ไฟนะ
อ่านหนังสือ
ไม่น่า ไว้ส่องดูไอ้ แมงแมงสาบ
อืม
ใครมีเบอร์พี่หม่ำบ้างขอพี่หม่ำดิ
อืม
สวัสดีทุกคนนะครับไปแล้วครับฝันดีครับ เจอกันใหม่ครับนี่เดี๋ยวหน้ามา ไอ เอส เอฟ ครับ ฝากด้วยครับไอของนิ้วข้าวครับของนิ้วข้าว เพลงใหม่จะออกแล้วไอ้อะไรนะ
ลมใต้ปีก
ลมใต้ปีกออกแล้วครับของ ไอ เอฟ ไม่ใช่นั่นของพี่จิกเขาแต่งให้ฉัน
น่าฟังมากลมใต้ปีก
ตัวตึง
อืมเต้นนะตัวตึงตัวจริงมันกับโอ้แม่นางตัวท็อปพี่ยันนี้จับตา เพลงนี้มีให้เต้นหรอพี่
มี
เฮ้ยหลุดปากพูด พูดตายแล้วหลุดปากพูด
จริง
ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีบ้านนี้เมลิอานะครับสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนครับผมเจอกันครับ ครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ